ช่วงที่มีเวลาว่างจากงานพี่วรรณก็ไปลงเรียนคอร์สทำเล็บเจลกับเขามานะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำรีวิวเครื่องอบเล็บเจลตัวนี้ให้ได้ดูกันค่ะ หลังจากที่ได้ไปลงคอร์สเรียนทำเล็บเจลมานะคะ กลับมาบ้านก็เลยต้องไปหาอุปกรณ์และเครื่องอบเล็บเจลมาใช้งานค่ะ วันนี้ก็ได้รุ่นนี้มาก็เลยจะมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับเครื่องอบเจลรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องอบเจลที่มีกำลังไฟ 120 วัตต์ค่ะ ชื่อรุ่นว่า Sun X5 Max นะคะ พี่วรรณได้มาในราคา 200 กว่าบาทค่ะ จะมีการตั้งเวลาได้ 4 ระดับนะคะ ก็คือ 10 วิ 30 วิ 60 วิ แล้วก็ 99 วิ สามารถถอดแยกออกมาเพื่ออบเท้าได้ด้วยนะคะ มีไฟ LED ทั้งหมด 45 ดวงค่ะ สามารถอบแล้วก็ช่วยให้สีเจลแห้งไวด้วยค่ะ ตัวเครื่องเขาจะมาพร้อมกับไฟเซ็นเซอร์นะคะ ที่สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวเมื่อเราเอามือออกได้ค่ะ ในส่วนของน้ำหนักตัวเครื่องก็ค่อนข้างน้ำหนักเบาเลยทีเดียวค่ะ สาวๆที่ชอบทำเล็บเจลนะคะ ก็คิดว่าเครื่องนี้ก็น่าจะใช้งานได้ดีค่ะ จากที่ได้เรียนมานะคะ อาจารย์ที่สอนเขาก็บอกว่าเครื่องอบเล็บเจล ถ้าเป็นไปได้เราควรสั่งซื้อมาให้มีกำลังวัตต์มากกว่า 48 วัตต์ขึ้นไปนะคะ ใครสนใจอยากสั่งซื้อเครื่องอบเจลรุ่นนี้มาใช้งานด้วย เดี๋ยวยังไงพี่วรรณปักพิกัดการสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ